สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกันกับผมช่องเกษตรยุคใหม่ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องไปผ่าตัดแปลงเพศ สิผ่าตัดหยังนั้น ไปติดตามกันในคลิปเลยครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอสวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งครับผม สำหรับมื้อนี้นั่น ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งหมากหุ่งครับผม ถามไผเขาก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะครับพี่น้อง ว่าหมากหุ่งต้นนี้มันเป็นหมากหุ่งผู้ครับผม ในสวนหลังบ้านของผมครับผมนี่ ก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่ แต่ว่าต้นนี้มันเป็นต้นผู้ครับผม ต้นนี้ล่ะครับนี่ ที่เฮาสิมาผ่าตัดแปลงเพศให้มัน โอ้ย รกขนาด ก่อนอื่นเฮาก็ทำความสะอาดมันก่อนครับผม พวกดอกพวกง่าอิหยังก็ลีออกให้เบิด ให้มันสะอาดก่อน มันจะได้เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง ส่วนการผ่าตัดแปลงเพศของเพิ่น สิให้เพิ่นเป็นโตเมีย มีวิธีการจั่งใด หยับเข้ามาพี่น้อง หยับเข้ามา มาเบิ่งนำกัน ว่ามีอุปกรณ์หยังแหน่ เฮาสิเตรียมหยังแหน่สำหรับข่มขืนเพิ่นนะครับ ให้เพิ่นเป็นกะเทย โอ้ย บ่แม่นแหม ให้เพิ่นเป็นตัวแม่ เพราะว่ากะเทยออกลูกบ่ได้ครับพี่น้อง ให้เพิ่นเป็นตัวแม่ เฮาต้องฝืนธรรมชาติเพิ่นอีก ว่าฝืนธรรมชาติแบบใด สิให้เพิ่นเป็นตัวแม่ ให้เพิ่นออกลูก มีมีดดวงเดียวนี่แหละครับพี่น้อง นี่ปักเข้าไปจัดการมันเลย ขวก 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 ขวกเลย กรีดลงมาพี่น้อง เกือบถึงโคนต้นพู้นละ เฮาเฮ็ดแบบนี้รอบต้นเลยพี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮาโน้มลงมามันสิบ่ได้หัก บ่ต้องย้านมันตายครับพี่น้อง หุ่งมันทนอยู่แล้ว บ่ต้องย้านมันตาย เอาเลย จัดการมัน หลังจากเฮากรีดแล้วแล้ว มันก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าข้างในมันเป็นรูเป็นโกน แล้วครับพี่น้อง สภาพของเพิ่นพี่น้อง นี่ก็คือพร้อมแล้วพี่น้อง คือพร้อมสิจัดการเพิ่นแล้ว ส่วนวิธีการต่อไปสิเป็นแบบใดก็เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง พอแบบนี้แล้วก็จัดการมันเลยพี่น้อง บาดนี้ ได้แบบนี้แล้วก็จัดการมันเลย จัดการโน้มบาด โน้มลงมา โน้มลงมา นี่แหละครับวิธีการ เพิ่นก็สิเป็นสภาพนี้ ฝืนธรรมชาติเพิ่นจักหน่อย เอายอดปักลงดินเลยบาดนี้ เอายอดโค้งลงมา เพิ่นก็ย้านเพิ่นสูญพันธุ์ตั๊วบาดนี้ เพิ่นย้านเพิ่นตายพี่น้อง เพิ่นก็จำเป็นต้องออกลูกพี่น้อง ออกลูกเพื่อสืบเชื้อสายเพิ่นว่า เพิ่นบ่ฮู้พี่น้องว่าเฮาเฮ็ดหยังกับเพิ่น เพิ่นย้านเพิ่นตาย นี่ล่ะครับ วิธีการครับผม นี่แหละ ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับผม พวกง่าพวกดอกมัน เฮาก็ออกให้เบิดจนละเกือบถึงยอดอ่อนหมดแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันสิแย่งอาหาร ปะไว้ก็บ่มีประโยชน์ มันบ่เป็นหมาก เดี๋ยวลงไปในสภาพแบบนี้แล้วก็ประมาณ 4-5 มื้อ เพิ่นก็สิค่อยงอคอขึ้นมาบาดนี้ ส่วนยอดเพิ่น แล้วเพิ่นก็จะติดหมาก ติดดอกตัวแม่แล้วก็ติดหมากพี่น้อง ถ้าไผมีต้นบักหุ่งผู้แบบนี้ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องตัดถิ่ม ทดลองเบิ่งก็บ่เสียหายหยัง มันสิเป็นคือความผมเว้าบ่ เอาลองเบิ่งอย่าให้ตั๋วพี่น้อง แน่ สภาพของเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ บัดนี้เราก็หาไม้เป็นง่ามมา ตอกลงไปเลยบาดนี้ ตอกหลักปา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 กลงไปเลยพี่น้อง ให้ห่างดินประมาณจักคืบหนึ่ง คืบกว่าๆ คืบครึ่ง หรือว่าศอกหนึ่ง ศอกหนึ่งจักสูงโพดพี่น้อง ประมาณคืบหนึ่งแหละ คืบกว่าๆ เพราะว่ายอดเขาจะบ่ได้ถืกดิน เขาจะบ่เน่า ถ้ายอดเขาถืกดินเขาจะเน่าพี่น้อง สิเน่าก่อนงอคอขึ้นมาแล้วบ่ได้กินซ้ำนะ เพิ่นสิว่า โอ้ย เฮ็ดคลิปตั๋วกันล่ะ เพิ่นสิว่า พี่น้องบางคนว่า โอ้ มันสิบ่ตายบ่ เฮ็ดแบบนั้น บ่ตายพี่น้อง มันยังดูดอาหารได้อยู่ เฮาเฮ็ดแค่ว่าเพียงให้มันโน้มต้นมันได้ นี่สภาพของเพิ่น แต่ว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้แล้ว เฮาถิ่มไว้บ่ได้เด้อพี่น้อง เฮาต้องหาพวกเชือกพวกฟางอิหยังมาผูกไว้ ผูกติดกับหลักไว้ นี่แหละครับผม วิธีการก็เสร็จสิ้นในการผ่าตัด รอเบิ่ง 2 เดือนข้างหน้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นเก่านี่ล่ะ มันสิเป็นหมากบ่ เสร็จสิ้นภารกิจในการผ่าตัดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้ให้นะครับเด้อ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมนำแหน่ พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ